วัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปที่ลับที่ไม่เคย น่าจะไม่เคยมีใครไปเลยนะครับ เอิมที่ลับอะที่หนึ่งในบุคเวทนะครับ เดี๋ยวพาไปเลยนะครับ นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับ มัม โอเค ยกล้อเลย ยกล้อบูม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 เฮ้ยชน บูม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 งั้นไปกันต่อเลยนะครับบูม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  โอเคโอเคเอ้ยไปผิดทางแล้วครับไปผิดไปผิดทางแล้วครับบูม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  บูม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  บูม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  โอเคจะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว บูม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  โอเคถึงแล้วโอเคงั้นไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะครับ เดินเดิน ครั้งนี้ต้องเดิน โอเคครับไปต่อ จะถึงแล้วเนี่ย บางคนอาจจะเคยมาครับบางคนก็ไม่เคยมา มีน้อยเปอร์เซ็นต์ที่เคยมาครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ จะถึงแล้ว จะจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วถึงแล้วครับทุกคน ที่ลับที่ที่เห็นที่เห็นทั้งเมืองเลยครับ นี่ครับแล้วก็บินอันนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ นี่มันค้างครับเดี๋ยวเอาใหม่เลย โอเคนี่ครับนี่ ไง งั้น คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเออเออเอออ่ะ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 